ทำไมพระอาจารย์จี้กงถึงให้ความสำคัญกับเรื่องศีลห้า ตรงนี้ผู้น้อยก็ได้ เอามาจาก หนังสือเรื่องบำเพ็ญ ขัดเกลาพุทธจิตนะคะ ท่านก็ได้กล่าวไว้ว่าศีลเนี่ยเป็นรากฐานเบื้องต้นเลยที่จะพาคนให้พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดค่ะ นะถ้าใครก็ตามนะคะที่ไม่รู้จักถือศีลนะนะคนนั้นเขาก็จะทำผิดกันมากมายค่ะ เหมือนกับรายรับไม่พอกับรายจ่ายอย่างนั้นแหละนะ ก็เลยต้องใช้ศีลมาเป็นกรอบบังคับให้คนเราอะทำผิดกันน้อยลง ไม่ว่าใครจะบำเพ็ญในสายไหนก็แล้วแต่นะคะ ก็ล้วนที่จะต้องรอบคอบระวังรักษาศีลให้ กายวาจาและใจบริสุทธิ์ของโดยเฉพาะสิทธิอนุตตรธรรมนะคะ เราบำเพ็ญปฏิปทาของสายพระโพธิสัตว์กัน เราก็ต้องระวังนะเราก็ต้องระวังเรื่องศีลเช่นกัน แม้แต่เรื่องที่เป็นสิ่งเล็กสิ่งน้อยสิ่งที่ละเอียดนะคะ มิฉะนั้น ทุกขณะที่เกิดความคิดเนี่ยจิตสำนึกของภายในของเราอะจะไม่บริสุทธิ์นะปัญการปฏิบัติธรรมน่ะคือมันมีหลายแนวทางค่ะนะแต่ว่าที่เหมือนกันเลยก็คือการถือศีลถูกต้องไหมคะไม่ว่าจะลัทธิใดค่ะเรื่องศีลเนี่ยจะเป็นธรรมที่เอามาปฏิบัติร่วมกันอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นนะคะอาจารย์ ก็เลยอยากที่จะให้พวกเราอาจารย์ในที่นี้ก็คือพระอาจารย์จี้กงนะคะก็อยากที่จะให้พวกเราได้เข้าใจเรื่องศีลกันอย่าง ถ่องแท้แล้วก็จะได้เมื่อเห็นคุณค่าก็จะได้ไปรักษาศีลกันนะคะ ซึ่งสิทธิอนุตตรธรรมในวันนี้นะคะไม่ใช่แค่รักษาเฉพาะปณิธานสิบแล้วก็รหัสคาถาเท่านั้นนะคะถึงจะพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดนะเพราะว่าอาจารย์พระอาจารย์บอกว่าถ้าเอาแต่ท่องทุกวันนะไม่ได้ไปตัดตัวต้นคิดหรือว่าไม่ไปถอนรากถอนโคนรากเหง้าของความผิดบาปทั้งหลายออกเนี่ยเราก็จะเข้าข่ายเหมือนกับดายหญ้าแต่ไม่ขุดรากเหง้าเนาะพอมีฝนมีลมนะพัดมาพอฝนตกนะรากตรงเนี้ยมันก็สามารถที่จะแตกยอดดอกใบขึ้นมาได้อีก รากเหง้าของความผิดบาปเนี่ยจะต้องตัดขาดขุดถอนให้สิ้นโดยเด็ดขาดค่ะ โดยจิตพุทธะจิตพุทธะที่อยู่ในตัวของเรานะจึงจะเจริญแล้วก็จะเบิกบานแจ่มใสนะคะศีลสมาธิปัญญา สามตัวเนี่ยนะท่านคิดว่าอะไรมาก่อนคะ พระอาจารย์บอกว่าศีลต้องนำมาก่อนค่ะ การที่ได้พบวิถีธรรมหนทางตรงในยุคสุดท้ายเนี่ยก็เนื่องจากรากฐานของเหล่าเวไนยทั้งหลายเนี่ยจะค่อนข้างหยาบ ก็เลยไม่เห็นจิตเดิมแท้ของตัวเองได้ทันที ไม่อาจสำรวมที่จะรักษาตนให้บริสุทธิ์ได้ จึงต้องอาศัยศีลให้เป็นครูเลยค่ะ เป็นตัวนำ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเข้าถึงสภาวะของจิตเดิมเดิมแท้ไงที่เขาเปี่ยมพร้อมไปด้วยความรู้ เปี่ยมไปด้วยคุณธรรม เมตตาใช่ไหมคะ แล้วก็ปัญญา เราเข้าไม่ถึงแล้วนะคะ เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องอาศัยศีลนี่แหละ เป็นครูนำทางเราไปนะคะ โดยการถือศีลเนี่ยจะช่วยให้ครอบครัวเราเป็นสุข ช่วยให้สามีภรรยานะที่ถือศีลน่ะก็จะมีความทุกข์น้อยลง ในเรื่องการชู้สาวกินเหล้าเมายาอบายมุขอะไรต่างๆย่อมไม่เกิดขึ้นนะ คนทุกคนถ้าในสังคมเนี่ยนะ ถ้าถือศีลเป็นไงคะ ลองจินตนาการดู บ้านเมืองก็คงไม่ต้องมีสถานีตำรวจละ ไม่ต้องขึ้นโรงขึ้นศาล ไม่ต้องมาใช้กฎหมายอะไรควบคุมสักอย่างนะ ถ้าวัด เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราอยากให้สังคมสงบสุขนะคะ ทุกคนจะต้องถือศีลค่ะ แล้วก็อาศัยศีลมาควบคุมตัวเองนะ นอกจากการจะอาศัยศีลเป็นครูมาควบคุมตัวเราเองแล้วไม่ให้ทำความผิดบาปความชั่ว การถือศีลเนี้ยก็ยังจะช่วยให้เราหลุดพ้นอีกด้วยนะคะ หลายๆคนนะคิดว่าศีลน่ะเป็นแบบเหมือนตัวบังคับเนาะ เป็นเครื่องผูกมัด คอยจำกัดเสรีภาพเรา เหมือนกับผู้น้อยสมัยก่อนนะ ทำไม ทำไมต้องให้ถือศีลด้วยนะ ข้อหนึ่งห้ามฆ่าสัตว์ ข้อสองห้ามห้าม อะไรก็ห้ามไปหมด แล้วทำไมจะต้องห้ามนะ ความจริงน่ะนะคะ เจตนาของศีลไม่ใช่ห้ามนะ แต่ว่านะคะ ศีลจะเปรียบเสมือนกับรางรถไฟนะ ถ้าเราแล่นตามรางไม่ออกนอกราง ตัวเราจะเป็นอันตรายไหมคะ ก็ไม่เป็นอันตรายนะคะ ก็ถือว่าอยู่ในขอบเขตของศีล แต่เมื่อใดก็ตามที่เราออกนอกขอบเขตค่ะ ออกนอกรางรถไฟ รถไฟออกนอกรางเป็นไงคะ โอ้โห ทีนี้แหละอะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะ สัญญาณไฟแดงก็จะเตือนภัยนะคะ ทำให้เราเป็นคนละเมิดศีลนี่แหละนะ เพราะว่าการละเมิดศีลนะมันสร้างความเดือดร้อนนะ ไม่ใช่เฉพาะกับตัวเองเท่านั้น คนอื่นๆอีกด้วยใช่ไหมคะ ทุกวันนี้โลกร้อนนะ โลกเดือดร้อน สังคมเดือดร้อน ส่วนใหญ่เพราะอะไร ลองคิดดูนะ นะ เกิดจากคนที่ไม่มีศีลใช่ไหมคะ การฆ่ากัน อ่ะ ก็เกิดจากการผิดศีลข้อหนึ่ง การ เอ่อ ฉ้อโกง ลักทรัพย์ขโมยอะไรต่างๆ ก็เกิดจากการผิดศีลข้อสอง การเป็นชู้ใช่ไหมคะ อะไรต่างๆ ก็เกิดจากการละเมิดศีลข้อสาม นะ แล้วก็การใช้ปากทำความชั่วอะไรต่างๆ ทำให้เกิดความขุ่นข้องหมองหมองใจนะ นินทาว่าร้ายอะไรต่างๆ ก็มาจากการละเมิดศีลข้อสี่ แล้วก็ เอ่อ พวกขับรถชนเมาอะไรแบบนี้ แล้วก็เมาแล้วก็ไปสร้างก่อความวุ่นวาย ก่อความเดือดร้อนให้คนอื่น ก็มาจากการละเมิดศีลข้อห้า ลองคิดดูว่าถ้าทุกคนในสังคมอะเนาะ เอ่อ ถือศีลห้าเนี่ยนะคะ หรือว่าปฏิบัติตามศีลห้า สังคมนี้จะสงบสุขขนาดไหนเนี่ยนะคะ แต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ มันยุคสมัยเนี้ยเราก็ต้องทำใจแล้วก็ยอมรับว่าเป็นยุคที่ เอ่อ จิต เอ่อ จิตของคนเราน่ะห่างไกลเหลือเกินนะ จากความเป็นสภาวะของจิตเดิมแท้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยทุกคนนะ ทุกคนน่ะมีความเมตตากรุณาประจำใจอยู่แล้ว แต่ถ้าคนไหนที่เขามีความเมตตากรุณามีคุณธรรมประจำใจ ศีลมีผลอะไรกับเขาไหมคะ ไม่มีใช่ไหมคะ เออ ไม่มีหรอก ศีลไม่มีผลอะไรกับเขา เพราะฉะนั้นศีลก็คือการกำราบตัวเองนี่แหละ จะเสริมสร้างให้ตัวเราเนี่ยเกิดความเมตตากรุณา ศีลจะช่วยกำราบตัวเราเองไม่ให้เพ้อเจ้อ ไม่ให้ไปลักขโมย ไม่ให้โลภอยาก ไม่เมาดื่มสุราขาดสติไม่มักมากในกามนะ การถือศีลหรือปฏิบัติตามศีลเนี่ยช่วยให้เราเข้าสู่สัมมาสัมโพธิมรรคนะคะ ก็คือเข้าสู่วิถีแห่งพระพุทธพระโพธิสัตว์นั่นเอง ถ้าวันนี้เราอยากเป็นพระพุทธพระโพธิสัตว์นะ จุดเริ่มเลยเราก็ต้องมีศีลค่ะนะ ไม่ว่าจะศาสนาไหน ถ้าถือศีลก็ดีทั้งนั้นใช่ไหมคะ ซึ่งแต่ละศาสนานะคะ อาจจะมีความแตกต่างกันไป แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วนะคะ ก็ทำให้เราอยู่ในขอบในเขต ไม่ไปวุ่นวาย ไม่ไปทำร้ายตัวเราหรือคนอื่นนั่นเอง เราอย่ามองเห็นศีลเป็นเครื่องผูกมัดพันธนาการสิคะ เนาะ ถ้าเรามองว่าศีลเป็นเครื่องบีบบังคับ เครื่องผูกมัดเรา มันจะรู้สึกอึดอัดนะคะ ใช่ไหม อึดอัดเพราะปกติคนเราอะไม่ชอบให้ใครมาบังคับอยู่แล้ว แต่ถ้าเรายิ่งมองมีความเห็นแบบนี้ไปอีก เราก็ยิ่งคือไม่อยากถือศีลว่าเถอะ จริงๆแล้วศีลไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ ถ้าเราเป็นคนดีอ่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นใครอึดอัดมากที่สุดนะ ก็คือเป็น คนที่ คนที่พร้อมที่จะทำความไม่ดีได้ทุกเมื่อนั่นแหละ เขาจะรู้สึกอึดอัด แต่ผลสุดท้ายเป็นไงคะ เขานั่นแหละที่เดือดร้อน ใช่ไหมคะ ส่วนคนที่ทำดีอยู่แล้วอ่ะ ถึงแม้จะมีศีลกี่ กี่ข้อก็ตาม จะมีบัญญัติหรือไม่บัญญัติขึ้นมา เขาก็ไม่เดือดร้อนหรอก และที่ ที่อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่พระอาจารย์ฝากไว้ก็คือ ท่านบอกว่าอย่าเอาศีลมาเป็นเครื่องวัดระดับการบำเพ็ญนะ อ่า ว่ามีจำนวนศีลมาก ศีลน้อย มันไม่เกี่ยวนะคะ หรือ เอาศีลเนี่ยมาพิจารณาหาความผิดของคนอื่น นะ ไม่ต้องนะคะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยมีขั้นตอนของการบำเพ็ญแตกต่างกันไปค่ะนะ ทุกคนเขาจะ เมื่อกุศลจิตน่ะเกิดขึ้นในจิตน่ะ เขาก็จะมีจิตใจที่อยากจะรักษาศีลขึ้นมาเอง พระอาจารย์ก็บอกให้เราบอกว่าให้เขาค่อยๆปรับสภาพไปค่ะ โอ้ พระอาจารย์ใจดีมากนะคะ ไม่ ไม่โหดร้ายเลยสักนิดนึงอะ ใจดีแล้วใจดีอีกนะคะ แล้ว เรานะบางทีก็พออ่านมาแบบนี้ก็ละอายใจตัวเองเหมือนกันนะ พระอาจารย์ใจดีขนาดนี้นะ เรายังจะ ไม่ทำอะไรเพื่อ เอ่อ เป็นการสำนึกบุญคุณพระอาจารย์เหรอนะ อันนี้ผู้น้อยพูดกับตัวเองนะคะ ในอดีตชาติที่ผ่านมาเนี่ย คนเราก็ปลูกเมล็ดพันธุ์นะ ต่างๆเลยที่มันเป็นเหตุและก็ผลมากมาย ที่ส่งผลมาถึงภพชาตินี้นะคะ สิ่งเหล่านี้นะมันเป็น อาจจะเป็นจุดบกพร่องนะคะ ที่มันสั่งสมมา มานานน่ะ เพราะฉะนั้นพระอาจารย์ก็บอกว่าเราต้องอาศัยศีลค่ะนะ อาศัยศีลมาค่อยๆปรับสภาพ ค่อยๆกำราบตัวเราเองเนาะ ในอดีตชาติเราเองอาจจะศีลไม่ครบนะ อาจจะ เอ่อขาดข้อใดข้อหนึ่งนะ เพราะว่าอาจจะเนื่องด้วยอาชีพ หรือว่าสิ่งแวดล้อม หรือว่าการอบรมหรืออะไรก็ตามนะ ภพชาตินี้เราได้มารับธรรมะได้เจอธรรมะแล้ว เราก็ค่อยๆกำราบตัวเราไปนะคะ เราไม่ต้องรอให้ใครมากำราบหรอกนะคะ แล้วก็พระอาจารย์ก็บอกว่าอย่าได้กลัวการถือศีลค่ะ สำหรับผู้บำเพ็ญเนี่ย ศีลเนี่ยเป็นบันไดที่จะต้องก้าวขึ้นไปเพื่อมุ่งสู่วิถีโพธิสัตว์เลยนะ การที่เราสร้างบุญกุศลกันโดยไม่เข้าใจเรื่องศีล ก็เปรียบเหมือนกับที่เรานะคะ ใส่เสื้อผ้านะ เสื้อผ้าที่มันเปื้อนที่ยังไม่ได้ซักนั่นแหละนะคะ เอาออกมาใส่ทีไรรอยเปื้อนก็ยังคงอยู่นะ เหมือนกับ เอ่อ สิ่งที่มันไม่ดีที่มันก็ยังคงเกาะตัวเราอยู่ มันยังมี เพราะว่าเราไม่ได้ ชำระล้างหรือว่าซักออกไปนั่นเอง อนุสัยในแต่ละชาติของชีวิตที่ได้สั่งสมไว้อะ มันไม่ได้ขจัดไป มันยังนอนเนื่องอยู่ในสันดาน มันยังเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ฝังอยู่ในผืนนา เมื่อได้รับแสงแดดนะ ได้รับฝน ได้รับลม มันก็จะแตกใบงอกงามขึ้นมาใหม่อีกนะ พระอาจารย์ก็ย้ำอีกว่า ดายหญ้าไม่ขุดรากเหง้า ลมฝนพัดเจ้าก็แตกยอดดอกใบ การจะกำจัดวัชพืชในจิตใจ ต้องอาศัยถือศีลเป็นหลัก ถึงจะถึงรากถึงโคน เพราะฉะนั้น วันนี้ ถ้าเราอยากมีความก้าวหน้าในเรื่องการ ปฏิบัติบำเพ็ญนะคะ เราก็ต้อง ถือศีลค่ะ ศีลข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่แหละ ซึ่งพระพุทธเจ้าท่านก็บอกว่าเป็นตัวชี้วัดความเป็นคนหรือว่าความเป็นมนุษย์ค่ะ สมมุติว่าศีลห้าข้อเนี่ยเรานับได้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะฉะนั้นถ้า อ่าแตกออกมาแล้ว อ่า ก็จะข้อละกี่เปอร์เซ็นต์ อ่า อันนี้คิดแบบคำนวณแบบง่ายๆเลยนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ ถ้าเรานะขาดศีลไปข้อนึง ความเป็นคนเราก็จะเหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเรา ถือศีลไม่ครบนะคะ ขาดไปสองข้อความเป็นคนของเราก็จะเหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเรา ศีลทุกข้อเราทุศีลหมดเลยนะคะ ไม่มีศีลเลยสักข้อ เป็นไง ความเป็นคนของเราไม่เหลือแล้วค่ะนะ ภพชาติต่อไป อืม ก็ยากนะคะ ที่จะได้มีโอกาสมาเป็นมนุษย์ ยากที่จะมีโอกาสมา ได้บำเพ็ญธรรมปฏิบัติธรรม ร่วมกับ พระพุทธพระโพธิสัตว์ ร่วมกับอาวุโส แล้วก็ผู้มีธรรมทั้งหลายนะคะ วันนี้ เราประคองรักษาศีลในใจของเราหรือยัง ผู้น้อย เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ